แต่อย่างนั้นสรุปได้ว่าชาวอโศกที่เข้าใจฌานอยู่ทุกวันนี้นะ ก็
ยังจะต้องศึกษาต่อ
ก็ ก็เข้าใจแค่ฌานหนึ่งไปหาฌานสองเป็นส่วนมากใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ได้นะเพราะละเอียดไปถึงฌานสามฌานสี่ฌาน ยังยาก
ครับ
เพราะฉะนั้นที่พูดไปนำไปแล้วว่าฌานที่สี่ฐานอุเบกขาปริสุทธาปริโยตาตามุตุกัมมัญญาปภัสราเนี่ย
ครับ
โอ้ยังอีกเยอะ แต่เราค่อยๆเข้าใจไปตามลำดับละ
คือที่ผม จะกล้าที่จะระบุว่าพวกเรา ยังยังไม่เข้าใจละเอียดมากในฌานหนึ่งฌานสองเนี่ย ผมว่าหลายคนยังแยกแยะไม่ออกว่า ความปิติความสุขที่เกิดจากวิเวกต่างกัน
ฌานหนึ่งฌานสองปิติ
ครับต่างต่าง
ยังไม่สุขยังไม่เข้า
ต่างกันอย่างไร
ฌานสามจึงจะเริ่มมีสุข อาการของสุขเข้ามา
ไม่ใช่ครับอาจารย์ครับ
ฌานสาม
ฌานสามเริ่มมีอุเบกขาครับ
เริ่มมีอุเบกขาสุขเป็นสุข
ปิติและสุขปิติและสุขนั้นเริ่มมีตั้งแต่ฌานหนึ่งแล้ว
ปิติและสุข ถูกคุณชัดกว่าอาตมาตรงนี้อุเบกขาเริ่มเข้ามาตรงฌานที่สาม
ครับ
เพราะฌานที่ฌานที่หนึ่งที่สองยังไม่มีอุเบกขาอุเบกขายังไม่เป็นปริสุทธาปริโยตาตามุตุกัมมัญญาอย่าไปฝันว่าคุณมีฌานแล้วคุณมีอุเบกขายัง
ครับ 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 คือความจริงแล้ว พวกเรามีสภาวะอยู่แต่แต่พอถามว่าอ้าว คุณได้ปิติและสุขอันเกิดจากวิเวก มันลึกซึ้งต่างกันอย่างไรกับ คุณได้ปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิเนี่ย
อ่า
เขายังจะเรียบเรียงไม่เป็นครับพวกเราก็เลยคิดว่า
อ่าอ่า เพราะสมาธิของเราฤาษีหรือสมาธิที่มีฌานที่จะฤาษีของฤาษีเนี่ย มันมันมีสุข
ครับ
มันมีอุเบกขาแต่มันเป็นเคหจิตตอุเบกขาไปเรื่อยสั่งสมอุเบกขาก็เป็นเคหจิตตอุเบกขาไปทั้งนั้น
ในของท่านประยุทธ์
พอยิ่งเป็นอุเบกขาของฤาษีนี่นะมันยิ่งแข็งยิ่งแน่น
ครับ
มันยิ่งไม่มี ลักษณะลักษณะสภาพวิตกวิจารณ์คุณก็ยากเพราะงั้นคุณสอนกันว่า
ครับ ต้องถอย
อุเบกขาแล้วนี่คิดไม่ออกนะ
ต้อง ต้องถอยออกมา
ต้องถอยออกมาอยู่ที่ฌานหนึ่งนะ
ครับ
ฌานสองฌานหนึ่งฌานสองคุณถึงจะค่อยคิดได้
ครับ
เห็นไหมมันคนละเรื่องกันเลย
ถ้าถ้าอย่างนั้นที่พ่อท่านบอกว่า ข้าวมีกินดินมีเดินตะวันมีส่องจนถึงขั้นว่าที่พ่อท่านว่าติดแป้นน่ะ
เคยไม่ทัน
แล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองเพราะว่าทุกอย่างมีพร้อมหมดแล้วเนี่ยนี่เข้าข่าย
ใช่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 ถูกถูกต้องเพราะฉะนั้นไปติดแป้นอยู่ในคุณได้แล้วคุณติดแป้นเนี่ยเนี่ยเข้าข่ายคุณหนักเข้าคุณก็จะจมลงไปเป็นพวกชาวฤาษีหมดอ่ะ
แล้วถือวิสาสะไปได้เรื่อยๆทุกเรื่อง
อ่า
อะไรก็ถือวิสาสะเพราะของกองกลาง
อ่าเป็นผู้ที่ฉวยโอกาส
แล้วก็ความน่าเกลียดน่าชังที่เกิดขึ้นก็ช่างหัวมันเออเพราะว่าข้าวมีกินดินมีเดิน
ใช่อาศัยอยู่งั้นน่ะ
เออแล้วสุดท้ายก็ศีลพัตตปามาสฟังว่าเยอะมีความสุขมากฟังแล้วยิ้ม
อ่า ใช่ตกลงคนคนนี้ก็ยิ่งหนาแน่นจะต้องไป สลัดออกหรือไปทำออกของตนเองอีก เสียเวลาคนพวกนี้เสียเวลาอีกนาน มาก มัน
ของท่านประยุทธ์
มันโง่ซ้อน
ท่านประยุทธ์นี่ฌานฌานปฐมฌานนี่มีองค์ห้า วิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตา
นั่น นั่นก็คือพวกพิธรรมมันฟุ้งซ่านไป
อัน ทุติยฌานมีปิติสุขเอกัคคตา
มันแยกไม่ได้ในสองคู่สุดท้ายในสี่นี่จะแยกคู่สุดท้ายเมื่อกี้ที่บอกว่าอิทัคกับพรหมจริยาโสแยกไม่ได้ฉันใด ฌานสี่ฌานห้านี่แยกไม่ได้ แต่เขาไปแยกฌานสี่ฌานห้าก็เพราะเขา อวดเก่ง นอกรีดนอกพระพุทธเจ้า
ไปแยกฌานห้าอีก
อภิธรรมพวกอภิธรรมเนี่ยเป็นพวกแยกเกินเพราะอาตมายังไม่ได้เอาตัวฝอยของอภิธรรม
อืม
มาใช่
แปดสิบสอง แปดสิบเอ็ดดวงร้อยยี่สิบเอ็ดดวงเนี่ยมาอธิบายอยู่เนี่ย
ครับ
ยังไม่ได้คัดออกทิ้งเลย
<laughs> ครับ
พวกฟุ้งซ่านนี่เก่งเกินพระพุทธเจ้าอ่ะ
เพราะท่านคะ สภาวะของปิติสุขอุเบกขา ต่างกันไง อุเทศให้ฟังหน่อย <laughs> หรือว่ามีนิมิตต่างกันไง ได้
อ่าผมพอดันกำลังคิด
ให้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 
อ่า
สุแดนตามอธิบายดีกว่า
ง่ายๆเลยนะ ปีตินั้นมันเป็นอาการที่ กระโจนทะยานแรงมาก
เหรอ
เหมือนเหมือนเตะบอลเข้าโกลแล้วเราเชียร์ชาตินี้นะโอ้ยนั่นคืออาการ
ปิติมีหลายแบบปิติเบาๆ
มีหลายแบบด้วย
ปิติมีห้า
ก็ได้
ครับ
แบบ
ปิติมีห้า
เอาแบบหยาบๆก่อน
มีอุเบกขาปิติอย่างเดียว
แต่ถ้าเริ่มต้นที่ปิติว่าแรงมากพอไปพบกับความสุขเนี่ย รสชาติของความสุขกับรสชาติของปิติปหนึ่งเหมือนกันนะ มันก็ละเอียด เรียกว่า งามเป็น
อีกห้าไง
เป็นไฮโซไฮโซกว่ากัน
เป็นกาปิติเนี่ยกุตกาปิติเขติกาปิติ
ครับ
แล้วก็
พรณนาปิติ
พระพระพระราปิติอันสุดท้าย
ครับ
อันที่
พุท
อันที่สี่
พุทธกา
อ่า
โอกันติกา
โอกติกาปิติ
ครับยังลงนั่น
อ่าโอกติกาปิติ
มันมันไฮโซกว่ากัน
มี อุเพงคาปิติ แล้วก็มีขุตกาปิติคณิกาคณิกาปิติขุตกาปิติ แล้วก็มีโอกันตะเอาโอกันติกาปิติแล้วก็มีพรณนาปิติ ปิติห้าระดับนี่อุเพงคาเนี่ยที่มันฝึกฝนกันอยู่โอ้ดีใจไอ้เส้นระเบิดตาย
เตะฟุตบอลได้
แตกตายเตะฟุตบอลเข้าโกลได้ อุเพงคาปิติ
ซึ่งอาการข้างนอกระหว่างปิติ
ทั้งนอกทั้งในเลย
ปิติหมายถึงอาการข้างนอกของ
โอ้โหกระโดดโลดเต้นเลย
คน ก็ไม่ต่างจากปิติเสพกาม
ฮะ
ปิติเสพกามกับปิติลดกามเป็น
เสพกามก็โอ้โหชักดิ้นชักงอเลยตายคาอกเลยอะไรเงี้ย
อาการเดียวกัน เสพเสพกามก็ใช้ปิติได้ด้วยเหรอ
เหมือนกัน เสพกามด้วยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเสพกามห้ามาหน้ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสจัดจัดที่หนึ่ง อาตมาใกล้ไม่ได้เลยพวกนี้อยากกินเผ็ดจัดนี่ มันซดเข้าไปได้ยังไง พริกเป็นช้อนๆนี่มันซดเฉยเลย
ตัวใหญ่สี
ก็เราแต่ผงเหมือนกันนั่นก็เลย
สุขมันจะคลาสสิกกว่าใช่ไหมครับท่านสุขมันจะคลาสสิกกว่าปิติ
ฮะ อ๋อละเอียดละออกกว่าเยอะ
ครับ ครับ
นะเพราะงั้นปิตินี่ยังหยาบมาก
อ่า
นะ
สับหรูเลยนึกว่าละเอียด
ไม่ละละเอียดลงมาหาสุข
สุขะความว่าง
ลงมาหาสุขว่างลงมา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 ก็มีเดป
ว่างนี่แหละดี
สุดท้ายของสุข
มีเดปเตชันอีกเยอะตรงนี้
สุดท้ายของ
มหาจาก จากปิติมหาสุข ที่สุขก็เนียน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 
มหาอุเบกขา
แต่สุขนี้ไม่ใช่สุขลิกะต้องเป็นสุขจากว่างเท่านั้น
ไม่ใช่สุขหาว่างเป็นอุปสโมสุขหรือวูปสโมสุข
หรือเป็นสุข แต่ปิติเป็นโลกีก็ได้
เป็นสุขที่ต้องปฏิบัติ สุขอุปสโมสุขหรือปุวูสโมวูปสโมสุข สุขอย่างปฏิบัติ แม้ในที่สุดอาศัยอนุโลมแก่ทางโลกเขาก็ปรมังสุข ปรมังสุขขังด้วยสุขอย่างปรมัง อย่าไปแปลว่าสุขอย่างยิ่งต้องแปลว่ายิ่งกว่าสุข อย่างนี้เป็นต้นใช้ภาษาไทยอาตมาว่าเออแก้แก้ได้ตรงที่ว่า
อืมก็ได้
คุณไปแปลว่าสุขอย่างยิ่งมันไม่ใช่ต้องยิ่งกว่าสุข
อืม
นี่มันกลับกัน
ใช้คำเดียวกัน
คำเดียวกันภาษาไทยก็พอเข้าใจกันได้
คนละความหมาย
ผมผมผมมีอุปมาอย่างนี้ได้ไหมครับสุขเออปิตินะหยาบก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวน้ำข้น สุขคือก๋วยเตี๋ยวน้ำใส อุเบกขาคือน้ำเปล่า
หรือว่าชามเปล่า
เออพอพอพอ
น้ำเปล่าหรือชามเปล่า
น้ำเปล่าสิ
พอได้เป็นรูปธรรม พอได้
น้ำชามเปล่ามันไม่มี มันต้องมันต้องมีรสชาติบ้าง
ก่อนจะถึงอุเบกขาก็สุขเนี่ย
สุขาอะไรก็
ไม่ สุขน้ำเจียวเลว
สุข
น้ำที่มัน
น้ำล้าง้
โอ ยมันเหมือนน้ำล้างชามแกงอะเจียวเลวอะแม้แค่นั้นเนี่ยมี
น้ำล้างชาม นั่นล้างบาตร
มีเนื้อรสมีกลิ่นมีรสบ้างแต่มันไม่ได้เรื่องอะไรเลย น้ำเจียวเลว
เดี๋ยวเลย
ภาษาอีสาน
น้ำเยอะใช่ไหมครับ
ไม่ใช่มันไม่เหลืออะไรแล้วเหมือนน้ำน้ำน้ำล้างชาม
น้ำล้างบาตร พริกติดครบชาม
เหมือนกับพวกพระไงเสร็จแล้วก็
อะไรไม่เหลือ
ล้างบาตร
เอาน้ำล้างบาตรนี่ซด นั่นแหละ
น้ำล้างบาตร
น้ำล้างบาตรนั่นแหละพอเสร็จแล้วก็น้ำล้างบาตรนั่นแหละมันไม่ได้
เร็วเร็ว
มีกลิ่นรสชาติ
เรื่องได้รสอะไรหรอกมัน
รสชาติไม่ตรงกับทำเนียบ
นั่นแหละ
รสชาตินอกทำเนียบเนี่ยครับ
โอ้ยเจียวเร็วเงี้ยมันกินอะไรลง